เคยเห็นเนี่ยอย่าไปคบมาเลยนะคะถ้าเป็นเขมรนี่อย่าไปคบมันนะทุกคนนะใส่ร้ายคนไทยนะคะโพสต์เป็นภาษาเขมรเป็นภาษาหลายๆภาษาเนี่ยนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถแปลเป็นภาษาหลายๆภาษาได้นะคะว่ามีการตอนนี้เฉพาะคลิปของอีตาคนนี้ถูกแชร์ไปในโซเชียลมีเดียนี่อย่างเยอะเลยนะคะนะคะว่าอีตาเด็กคนเนี้ยนะคะร่วมมือกับโจรของเมืองไทยเนี่ยนะคะในการผลิตสื่อวิดีโอทำร้ายคนประเทศตัวเองความจริงแล้วดาว TikTok คนนี้อยู่ที่เขมรแล้วก็มีความคิดเห็นว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับการทำของรัฐบาลเขมรในการลุกลามของประเทศไทยในลักษณะนี้ค่ะทุกคนนะคะแล้วทีนี้ มันสาเหตุก็คือว่า
มัน
ความคิดต่างค่ะเมื่อความคิดต่างปุ๊บเนี่ยก็ถูกโยนความผิดว่าไปอยู่ฝั่งนู้น เหมือนในเหมือนในกกกล้วยเลยนะคะเหมือนในหมู่บ้านกกกล้วยเลย ถ้าเราคิดต่างเลยนะคะก็ถูกใส่ความได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราคิดต่างก็ถูกสร้างความเกลียดชังได้เหมือนกันพอเราคิดต่างปุ๊บเลยนะคะถูกแขวนประวัติพ่อประวัติแม่เลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยถูกตามไล่ล่าสามถูกประณามแล้วถูกโซเชียลมีเดียแชร์ออกไปในลักษณะอย่างเยอะ ดังนั้นความคิดที่คนเขมรคิดต่างจากคนอื่นเขา นะคนที่คิดว่าตัวเองนั้นถูกเสมอก็ไม่สามารถที่จะรับตรงนี้ได้ค่ะผลักไสเขาเนี่ย นะเข้ามาอยู่กับฝ่ายตรงข้ามหาว่าเขาเป็นฝ่ายค้านนะฮะแขวนแม้แต่ประวัติพ่อแม่เขาแม้แต่ต้นกำเนิดต้นตระกูลของเขา เนาะว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ยังไงอาศัยอยู่ประเทศไทยทำงานให้ใครหลักฐานก็ไม่มี
ต่างๆเนี่ยในการที่จะได้รับนู่นรับนี่บ้างแต่สิ่งที่ไปพบเนี่ยมันไม่เจอเลยนะ แล้วก็ไอ้ต้นเหง้าไม่ว่าจะเป็น พ่อคุณเนี่ย นะที่ชื่อ ทอทหารแล้วกัน แล้วก็แม่คุณเนี่ยที่ชื่อ ชวนพอก็แล้วกัน นะซึ่งสองคนเนี่ยตายไปหมดแล้วนะ พ่อคุณเนี่ยตายไปตั้งแต่ปีสามเก้าแม่คุณเนี่ยตายไปตั้งแต่ปีสี่ห้า นะถ้าคุณฟังสิ่งที่ผมพูดมาถ้ามันไม่ตรงยังไงนะคุณมาเถียงได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นเชื่อมโยงไปหาตัวคุณแล้วกับเชื่อมโยงไปสิ่งที่คุณเอาไปแอบอ้างคนอื่นเรื่องนามสกุลเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้นามสกุลที่คุณใช้อยู่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิด คุณเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อเมื่อปีสี่เก้านี่เองถูกไหม อ่าดังนั้นเนี่ยนะข้อเท็จจริงตรงเนี้ยนะมันไม่สามารถเชื่อมโยงไปในสิ่งที่คุณเอาไปแอบอ้างคนอื่นเขาได้เลยนะ เดี๋ยวก็มีคำตอบให้นะเดี๋ยวผมจะทำเรื่องไปที่ทำเนียบตรงเนี้ยนะ แล้วก็ ถ้าข้อเท็จจริงเป็นประการไหนยังไงเนี่ยอันนี้คุณรอรับคำตอบได้นะ อืม
ค่ะ ด้วยเพราะว่าดิฉันไม่ทราบว่าการนำภาพการบอกคนนี้เป็นคุณทวดเป็นลุงนะคะ โดยนามสกุลเชื้อสายนี้ยาวมาเนี่ย ด้วยเพราะเหตุใดนะ ด้วยเพราะเหตุใด ความเป็นจริงแล้วไม่ไม่เหมาะสม อันนี้ต้องบอกก่อนเลยไม่เหมาะสม เพราะว่าการนำมานะ ส่วนตัวดิฉันใช้คำว่าส่วนตัว เพราะไม่ได้เอาออกมาตามสาธารณะ แต่ไม่ทราบว่ากี่คนนะที่ส่งไปแบบนี้ เพื่อมีจุดประสงค์ใด อย่างเช่น บอกว่ารถบอกแล้วว่าเสานั้นน่ะไม่ใช่เสาฮวงซุยชื่อเฮงกิม แต่เสาฮวงซุยชื่อเฮงกิม แต่เป็นเสาของอุทยานแห่งชาติค่ะ เขาหัวโล้นนั่นน่ะ
<coughs> ที่เขาใช่ไหมที่อสใช่ไหมก็เสาอสก็เป็นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชใช่ไหมถึงเดียวมีป้ายเสาอสได้ถูกไหม
ค่ะ ก็ก็คุณเอ็มซีไปบอกว่าเสาชื่อเฮงกิมเนี่ยดิฉันก็อุ๊ยคุณเอ็มซีแรงแป๊กคุณเอ็มซีแรงมาก เพราะว่าคุณเอ็มซีจะทนนิ่งดูดายดูคนถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่แล้วการด่าพ่อล้อแม่กัน พ่องตาย แม่มึงตาย ไปหาพ่อมึงซื้ออะไรเงี้ย คุณเอ็มซีก็เลยเปิดเลยเสานั่นน่ะชื่อเฮงกิม ชัดไหมหูเนี่ย ชัดไหมจ๊ะ <laughs> ไอ้มีคุยคนถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่แล้วการด่าพ่อล้อแม่กัน พ่องตาย แม่มึงตาย ไปหาพ่อมึงซื้ออะไรเงี้ย คุณเอ็มซีก็เลยเปิดเลยเสานั่นน่ะชื่อเฮงกิม ชัดไหมหูเนี่ย ชัดไหมจ๊ะ <laughs> ไอ้มีคุยนี่ไม่ใช่บุตรอสแล้วหมุดชื่อเฮงกิม ต้องต้องขออภัยด้วยค่ะ <laughs>
อืม
คุณเอ็มซีเนาะ
แต่มันหมุดมันลางๆไงผมอ่านไม่ถนัด
ทีนี้ แม่เขาหรือ อ๋อ นี่คุณใหม่ชาละวันมาใช่ไหมคะ คือบางอย่างดิฉันกับทางช่องและทีมงานไม่ได้พูดถึงเนาะไม่ได้ก้าวก่าย อันนี้ต้องขอสงวนไว้ด้วย อันนี้ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันคุณเอ็มซีทีมงานนะดูมาตลอดแต่ยังไม่ได้พูดถึง เพราะอยากให้แสดงกันออกมาให้มากที่สุด ดิฉันอยากเห็นว่าคุณติดต่อกับใครบ้าง connection เป็นใคร เวลาที่มีอะไรออกมาแสดงถึงใคร อย่างเช่น หลายคนอาจจะมองออก ว่ามีภาพหรือบางสิ่งบางอย่าง ที่ดิฉันกับคุณเอ็มไอซิกเอามาให้ทุกคนดู เพราะจะมีแค่กี่คน ที่มีหรือได้รู้ได้รับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่เรามีมาตลอดมีนานละมีแต่เริ่มต้นก็มี แล้วก็จะรู้ว่ามีใครจะออกมาให้ดู แล้วก็จะรู้ว่าใครเป็นยังไง ก็เลยเล่าเคสของกล้วยให้ฟัง เป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้หลายอย่างแป๊กนี่ยังไม่ได้พูดหมดเลย ที่แป๊กรออยู่ใช่ไหม
ก็การนำเสนอแต่ละช่องก็